ไปครับทุกคน ตอนนี้ก็เลิกงานแล้ว กลับบ้าน เจ้าตูบ นี่ก็จะกลับบ้านนะฝนฝนลินทุกคนเมื่อกี้ เก็บเป๋าแป๊บ บรรยากาศเลิกงานก็จะรถเยอะหน่อยทุกคน ไม่ผมก็ขาด มันไม่ขึ้นเมื่อวานนี่แหละ ว้าทุกคน รถเยอะนิดหน่อย จะตัดผมนะลูกพี่ ขอร้อง นี่ถ้าตรงขึ้นไปก็น่าจะไปกาฬสินธุ์นะทุกคน อันนี้เราก็เลี้ยวซ้ายกลับบ้าน เนี่ยก็จะเป็นตรงไปก็จะขึ้นไปกาฬสินธุ์ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปนครพนมมั้งเลี้ยวซ้ายกลับบ้านทุกคน ถนนแฉะฝนเพิ่งตกเสร็จเมื่อกี้เลย โอ้โห แทรกไปงี้แล้วกัน ไงป๋าป๋าจะไปทางไหน ไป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 ยิงตรงกลับบ้าน โอ้ลูกพี่คือเลี้ยวคือเปิดไฟเลี้ยวไว้ขึ้นนี่วะ ร้อนเลย ไปไป รถเยอะนะทุกคน อันตรายอันตราย <laughs> ขี่กลับบ้านแบบชิวๆนะทุกคน เพื่อความปลอดภัย เอ้าอยู่นี่ฝนไม่ตกโอ้โห รั่วเลย ฝนไม่ตกอ่ะอยู่เนี่ย รถปิดไม่ไปเลย รถเดิมทุกคนอะไรมาก เดิมๆอุ่นใจ ไม่มีพัง หรือเปล่า เดิมๆก็พังนะถ้าแบบ ขี่แบบระยำเกิน เนี่ยเราก็ไปกันต่อแต่เบรกก่อนตอนนี้ รถเลี้ยว ไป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  ไปกันต่อไปกันต่อประมาณถ้ากลับกลับจาก ที่ทำงานก็ประมาณ ยี่สิบกว่าโลนะทุกคนไม่ถึงสามสิบประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกโลนี่มั้ง น่าจะนะทุกคน ผมก็ไม่ได้ค่อยวัดดู รถเยอะรถเยอะอันตรายอันตราย <laughs> เรื่อยๆครับเรื่อยๆ บรรยากาศยามเย็นนะทุกคน ตอนเย็นก็จะแบบรถเยอะหน่อย ตอนเช้าก็รถเยอะเหมือนกันนะ แต่ผมว่าตอนเย็นรถเยอะกว่า ทันไฟแดงไหมเนี่ย ไฟเขียวแล้วไปกันเลย เออรถสองทีว่ะ เขาเรียกว่ารุ่นอะไรวะเนี่ย เจ อาร์ เหรอ เจ อาร์ เจ อาร์ โอ้โห เมาควันเลยอะ สองทีมันก็ต้องมีควันไว้ทุกคน เนาะ ถ้าไม่ถ้าไม่เติมสองทีก็น่าจะลูกเบรก <laughs> เดี๋ยวกลับไปต้องทำหน้าใหม่ใหม่ เพราะว่ามันไม่ขึ้นเมื่อวานผมก็งงว่าทำไมมันไม่ขึ้น สายมันหลุดว่าวะ เฮ้ย จะแซดแล้วเราลูกพี่ เฮ้ย โอ้โห เวฟผมตามไม่ทันนะเนี่ย เออเออเออ รถเยอะลูกพี่รถเยอะ เบาเบา ออกขวาไหม โอเคยาย ตัดหน้าผมนะ ไปไป ออกขวาไหมเนี่ย ถ้าออกขวาก็ผ่อนนะฮะทุกคน อันตรายครับ รถมันเยอะ โอเคไปกันต่อ ออกขวาไปเลยดีกว่า ขวายาวขวายาว ไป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  ไฟแดงด้วยว่ะ ไฟแดงว่ะ เฮ้ย จิ้งหรีด <laughs> รถเยอะรถเยอะ ไม่แทรกไม่แทรกรถเยอะ <laughs> คือรถน้ำมันนะทุกคน ดูดิ งั้นไปดีกว่าป่ะ เราไม่กล้าแทรกว่ะ รถน้ำมันนะเนี่ย เชื่อรถน้ำมันว่ะ เราไม่กล้าแทรกเราไม่กล้าแทรก อันตรายอันตราย <laughs> อันตรายว่ะอันตรายว่ะ กลัวกลัวกลัว <laughs> เหี้ย ขึ้นขวาไงวะ ขึ้นขวาไปขึ้นขวาไป ลงซ้ายไว้ลงซ้ายไว้อันตราย มีรถลงขวา มีรถ ลงซ้ายรถเบียดเข้ามาจังหวะนี้ ลงซ้ายไว้ลงซ้ายไว้ อันตรายอันตรายอันตราย เนี่ยของพี่ๆจักรยานนะทุกคนนะ ผมเห็นปั่นทุกวันนะ ปั่นออกกำลังกายหรือเปล่า เนี่ยพี่ๆเขาก็ปั่นทุกวันนะทุกคน นี่นะ ลงซ้ายอีกโอ้โหลูกพี่ โอ้โห ลูกพี่ก็ตัดหน้าผมเลยบอ แซง สับไปแล้วมันอืดมากเลยทุกคน <laughs> แม่งรถโคตรอืดอ่ะ วิ่งไม่ไปเลย เฮโด ไอ้รถชงเข่งเปล่านั่น เราไม่ไหวอะรถเราเดิม ขี่แบบไม่พังก็โอเคแล้วรถผมอะร้อยสิบตอนนี้อะ มันไม่แรง อยากกันกลับเหรอ รถพังหรือเปล่า เนี่ยรถพังรถพัง ดูขวาที่มีรถไหม โอเค ยันกันกลับนะทุกคนรถพังหรือเปล่า ขี่ตรงแบบยาวๆนะทุกคน ในแยกนี้ต้องผ่อนหน่อยรถมันเยอะ กลัวรถออกมาวะ อ่าฮะไปเรื่อยๆทุกคน ขี่เร็วไม่ได้ มันบิดสุดแล้วมัน มันหนืดมันไม่วิ่งอ่ะ <laughs> เหมือนหนักสเตอร์ก็แบบ ไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่หนักสเตอร์ มันน่าจะหนักอย่างอื่น <laughs> โอ้โห พี่โผล่มาสักขนาดนี้ โอ้ของแท้ของแท้ครับพี่ <laughs> ยกโป้ให้ด้วยอ่ะ <laughs> นี่นะทุกคน พี ซี อ่ะโคตรแรงนะคันนี้ แบบพี่ๆเขาบิดทุกวันนะผมเห็นนะ แต่เวฟผมตามไม่ทันหรอก ดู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  ดูรถพี่เขา นี่ พี ซี ทุกคน โคตรเท่ ดูดิ ไปแล้ว โคตรแรง ออกตัวแบบปื๊ดเลยอ่ะ รถเราตามไม่ทันหรอก รถเรามันเดิมๆไง <laughs> เราก็ไปแบบเรื่อยๆแล้วกัน ไปแบบชิวๆชมบรรยากาศยามเย็นนะทุกคน แต่ข้างหน้าเหมือนแบบมืดๆยังไงไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า จะตกนะ โอเคไปเรื่อยๆทุกคน ตอนนี้ขับขับยังไงกันวะเนี่ย ขึ้นขวาขึ้นขวา ลงซ้ายลงซ้าย โอเค ตาม พี พีซีคันหน้าเนี่ยไป